สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอทีเด็ดชอบหลังชั่งประจำวันเสาร์ที่ 22 เมษายน 2566 นะครับวันนี้เราจะหยิบยกเอานะครับศึกจ้าวมวยไทยช่อง 3 แล้วก็ศึก 9 มวยดีวิถีไทยนะครับมาเป็นทีเด็ดชอบหลังชั่งให้กับแฟนๆหมัดมวยนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับฝากแฟนหมัดมวยด้วยนะครับสปอนเซอร์ใจดีของเรามวยพักยก 118 มวยพักยก 118 เป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติ rate ราคาดีที่สุดในชั่วโมงนี้นะครับและก็ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย 5% ให้กับสมาชิกทุกท่านทุก user นะครับสนใจอยากเป็นสมาชิกนะครับเพียง add ไลน์ไปที่ @pk118 @pk118 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ กลับไปเริ่มกันที่นะครับศึกจ้าวมวยไทยช่อง 3นะครับประจำวันนี้นะครับมวยทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 เริ่มการแข่งขันเวลาเที่ยง 20 แล้วก็ถ่ายทอดทางช่อง 3 เที่ยง 20 เช่นกันนะครับคู่แรกครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 11 นะครับคู่ที่ 1 ก้านรงค์พันธ์พินิจเจอกันกับเพชรดอลล่าร์นายกการอบจ.อุบลพิกัดกันที่ 105 ปอนด์ ก้านรงค์พันธ์พินิจครับชั่งได้ 106 ลดไป 1 ปอนด์มวยชุมพรนะครับประเภทเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเดินเตะต่อยนำปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับขวางหน้าดันแทงสู้ทรหดนะครับเคยชนะมาหัวจิตหัวใจเกินร้อยฟอร์มกำลังสดฟอร์มกำลังดีนะครับฟอร์มหลังครับชนะน็อกยก 4 หนุมานมนูนอินช่วยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย 15 ตุลาคม 65 ต่อยไว้ 100 ปอนด์ชนะคะแนนบางค้าน้อยล่มเกล้าสนุกเกอร์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับ 26 ธันวาคม 2565 ต่อยไว้ 103 ปอนด์ล่าสุดครับมาสะดุดแพ้คะแนนให้กับแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองที่เวทีมวยดอนเมืองนะครับ 20 กุมภาพันธ์ 66 103 ปอนด์ส่วนเพชรดอลล่าร์นายกการอุบลเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งชั่งได้ 105.2 ลดไป 2 ขีดนะครับมวยจากอุบลราชธานีเก๋าเกมกระดูกดีนะครับเดิมๆก็เจ้าเพชรดอลลาร์สบริสุทธิ์ประเภทมวยเข่าอาชีพเช่นกันครับเตะขวาต่อยขวานำในคีบค้ำดันแทงนะครับล็อกลัดแทงยัดไส้ดีต่อยหมัดฟันศอกคมได้เปรียบกระดูกประสบการณ์แต่เคยแพ้มาฟอร์มหลังครับ แพ้คะแนนเพชรนารายสันติสุรินทร์ที่บุรีรัมย์ครับ 21 มกราคม 66 แบบไม่ชั่งนะครับแล้วก็ชนะน็อกยก 3 ราชประชา BS มวยไทยที่ เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 ต่อยไว้ 102 ปอนด์ล่าสุดครับเสมอกันกับเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมิที่อ้อมน้อยครับ 18 มีนาคม 66 ต่อยไว้ 101 ปอนด์คู่นี้ครับเลทเปิดเช้านี้ครับเปิดให้ก้านรงค์ครับในฐานะที่เคยชนะมาเป็นต่อในราคา 19 ครับเข่าชนเข่าผมมองว่าก้านรงค์ครับแรงปะทะบทเบียดระยะยาวครับไปปลายดีกว่าก้านรงค์พันธ์พินิจจะเป็นฝ่ายชนะเพชรดอลล่าร์นายกการอบจ.อุบลครับ คู่ที่2ครับก็เป็นมวยรอบเช่นกันครับมวยรอบศึกท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่5นะครับพิกัด120ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยเจอกันกับลักชุมพรท่าแซะยาสัตว์เมื่อเช้านี้เจ้าอินทรีครับขึ้นเหยียบตาชั่งชั่งได้ 120.6 ลดไป 6 ขีดมวยสตูลนะครับก็เป็นประเภทมวยบู๊ดุดันนะครับขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินเตะต่อยนำในล็อกลัดเด้งตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเจริญซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนเด่นสิทธินายกทวีปตะพงที่จังหวัดบุรีรัมย์1 ตุลาคม 65 118 ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับที่เชียงราย 11 พฤศจิกายน 2565 119 ปอนด์ล่าสุดเลย แพ้คะแนนให้กับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มที่ช่องเจ็ดสีครับ 14 มกราคม 66 121 ปอนด์เป็นมวยแทนนะครับคู่ชกครับลักชุมพรท่าแซะยาสัตว์ขึ้นเหยียบตาชั่งชั่งได้ 121 ลดไป 1 ปอนด์มวยชุมพร ซ้อมที่วิไลพละศึกษาชุมพรนะครับดีกรีแชมป์รุ่น 122 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยประเภทมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธมีทุกลูกดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่นคมนะครับในมีขวางหน้าดันแทงต่อยหมัดฟันศอกคม ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเพชรทองขวัญกอซอยตันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย 17 กันยายน 2565 120 ปอนด์ ชนะคะแนนกรุงไทยทีเด็ด 99 7 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง 120 ปอนด์ครับและล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับชนะเลิศ PK แสนชัยมวยไทยยิม 25 มีนาคม 66 ที่อ้อมน้อยครับ 120 ปอนด์ คู่นี้นะครับเลทเปิดให้เจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยเป็นต่อในราคา 5-4 นะครับเจอกันระหว่างนอกกับในเจ้าอินทรีจะได้เปรียบกระดูกประสบการณ์นะครับต่อยมาเยอะต่อยมานานกว่าแล้วก็จะได้เปรียบหน้าเสือเสียงเชียร์สภาพแวดล้อมนะครับแต่ฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนทางด้านครับ ของลักชุมพรท่าแซะยาสัตว์จะได้เปรียบหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ นะครับได้สดได้หนุ่มรูปร่างก็ดูดีกว่าหน่อยครับคู่นี้มุมมองผมออกลองไปที่ลักชุมพรท่าแซะยาสัตว์นะครับ ผมนะครับคาดว่าคนที่เข้าลักชุมพรอย่างน้อยก็น่าจะได้ออกตัวบางทุนกินบางทุนนะครับกินลุ้นกินสามข้างนะครับ ลักชุมพรท่าแซะยาสัตว์จะชนะเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยครับ คู่เอกวันนี้ครับเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์หรือว่าเดิมเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วนะครับเจอกันกับปิดเพชรสันรัตภูมิหรือว่าปิดเพชรรัตนพานุในพิกัด127 ปอนด์ครับ เพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ครับมวยพิษณุโลกซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ถนัดขวานะครับประเภท บูดุดันนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธหนักแรงทุกลูกเตะต่อยรุนแรงวงในล็อกลัดเด้งตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดีทรหดอดทนนะครับปอดใหญ่ปลายแรงครับ ต่อยหมัดฟันศอกคมนะครับดีกรีรองแชมป์มวยรอบปูนกาว TOA นะครับอดีตดาวรุ่งชื่อดังของศึกวันทรงชัยเขาฟอร์มหลังครับ แพ้คะแนนพงศิริสสต้อยแปดริ้วที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์25 ธันวาคม 2565 ต่อยไว้ 126 ปอนด์ชนะคะแนนจันนาชรัตนชัยครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์12 กุมภาพันธ์ 66 127 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนฉมวกเพชรพักยกทีเฮดนะครับ5 มีนาคม 2566 ที่ราชบุรี 128 ปอนด์ส่วนกฤษเพชรสลัทภูมินะครับก็ขึ้นเหยียบตาชั่งได้ 127.8 ครับลดไป 8 ขีดมวยกระบี่นะครับซ้อมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมประเภทนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเดินเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับก็ต้นๆจัดนะครับแต่ปลายๆนะครับต่อยไม่หล่นต่อยไม่นับต่อยไม่ร่วงนะครับก็ลำบากหน่อยครับฟอร์มหลังแพ้น็อกยก3สุรชัยสสมหมาย ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ24 กันยายน 2565 ต่อยไว้ 126 ปอนด์แพ้คะแนนทรงชนะต่อบุรีครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์10 ธันวาคม 2565 128 ปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยก1ก้องชัยไฉนดอนเมืองนะครับในศึกวันลุมพินี 27 มกราคม 66 ครับ คู่นี้นะครับเลทเปิดอยู่ที่เสมอเพชรหัวหินนะครับเป็นมวยประเภทบูดุดันนะครับ สายบูด้วยกันทั้งคู่นะครับเพชรหัวหินเสียเปรียบเรื่องกระดูกการผ่านมวยนะครับแต่จะได้เปรียบในเรื่องของหน้าเสือเสียงเชียร์สภาพแวดล้อมนะครับแล้วก็จะได้เปรียบในเรื่องของความหลากหลายแล้วก็ ดูเหมือนว่าสองไฟหลังนะครับร่างกายนะครับเริ่มกลับมาเข้าที่อีกครั้งหนึ่งส่วนกิจเพชรจะได้เปรียบในเรื่องของลูกหนักลูกแรงนะครับกระดูกประสบการณ์เจอเบอร์ดีมามากกว่านะครับคู่นี้ครับมุมมองผมชอบไปที่เพชรหัวหินจิตเมืองนนท์นะครับโดยรวมนะครับปะทะยืดเยื้อไปแล้วไปปลายดีกว่าจะชนะกฤษเพชรสันรัตภูมิครับ ปิดท้ายกันที่คู่4นะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรนรินทร์จิตเมืองนนท์เจอกับนิวตันลูกสวนหรือว่าธันวาเล็กลูกสวนพิกัด127 ปอนด์เมื่อเช้าเพชรนรินทร์ขึ้นเหยียบตาชั่งได้ 127.4 ลดไป 4 ขีดมวยกาฬสินธุ์ซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงใหญ่ยาวนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องวงนอกได้นะครับเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับวงในครับล็อกลัดเด้งตีนะครับ โยนแทงเข่าแรงนะครับสับศอกต่อยหมัดฟันศอกคมนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวย IQ สมองมวยก็ถือว่าใช้ได้ครับฟอร์มหลังชนะคะแนนจอมพลสิทธิพัทยาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเมื่อวันที่ 28 มกราคม 66 ต่อยไป128 ปอนด์ล่าสุดเลยแพ้คะแนนช้างศึกษายันยิมครับในศึก RWS ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2566 ครับส่วนนิวตันลูกสวนหรือว่าธันวาเล็กลูกสวนเหยียบตาชั่งได้ 127 ปอนด์ตามพิกัดมวยกรุงเทพซ้อมที่ค่ายมวยลูกสวนครับประเภทถนัดซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยพอใช้ได้นะครับ เตะต่อเตะหนักต่อยแรงครับฉลาดเหลี่ยมเชิงดีวงในมีล็อกลัดเด้งตีครับประเภทมวยครบเครื่องแต่นะครับเป็นมวยประเภทที่ ต้นนะครับถือว่าทำได้ดีแต่ปลายๆมียุบมีแผ่วให้เห็นนะครับหลังๆฟอร์มหลังแพ้คะแนนดาวนภาสสต้อยแปดริ้ว31 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์127 ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนวุฒิเดชทีเด็ด99 ครับ 19 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับคู่นี้นะครับเลทเปิดมาให้เพชรนรินทร์นะครับในฐานะที่น่าเสือสภาพแวดล้อมดีกว่าเป็นต่อในราคา 11-8 มุมมองผมชอบที่เพชรนรินทร์จิตเมืองนนท์นะครับบทเบียดปะทะระยะยาวดีกว่าจะเป็นฝ่ายชนะนิวตันลูกสวนครับ ต่อกันที่ศึก9มวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ 22 เมษายน 2566 ครับทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เริ่มการแข่งขันเวลา 17 นาฬิกาเริ่มการแข่งขันเวลา 15 ถึง 17 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 9 อสมทครับในเวลา 15 นาฬิกาเช่นกันคู่แรกครับยอดแดนไตลองออสหนองไม้แดงนะครับเจอกันกับเหินออโต้อาวันหรือว่าเหินเล็กสิทธิ์อลันเหินลูกสวนตัวเดียวเดียวกันนะครับพิกัด 109 ปอนด์ยอดแดนไตชั่งได้ 109.5 นะครับลดไป 5 ขีดก็ฟิตซ้อมอยู่กับ9ล้านสจแดนระยองที่ค่ายมวยวีนัมมวยไทยนะครับเป็นมวยถนัดซ้ายประเภทจังหวะฝีมือจัดจ้านนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงในมีขวางหน้าดันแทงหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ สมองมวยดีนะครับกระดูกประสบการณ์ก็ถือว่าดีนะครับแต่หยุดไปนานหายไปนานนะครับเพิ่งกลับมา ฟอร์มหลังชนะคะแนนสดใสสิทธิ์ออดน้อย29 24 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ต่อยไว้107 ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนเพชรน้ำหนึ่งแสนชัยอเชียงคาน 13 พฤศจิกายน 2565 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์106 ปอนด์ <coughs> แล้วก็แพ้คะแนนเทพมังกรพักยกทีเฮ11 ธันวาคม 65 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ต่อยไว้108 ปอนด์ส่วนเหินออโต้อาวันนะครับ ทำสวนนะครับประเภทเปิดเกมเดินเตะหนักต่อยแรงเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงนะครับบู๊สู้ดีทรหดอดทน จิตหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับในล็อกลัดเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงต่อยหมัดฟันศอกคม ฟอร์มหลังนี่ก็น็อกรวดเลยนะครับชนะน็อกยก3เพชรดำนายกหนุ่มสารยา13 ธันวาคม 65 ที่สระบุรี108 ปอนด์ชนะน็อกยก4จิ้งเหรียญไฟเอกเมืองนนท์21 มกราคม 66 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์111 ปอนด์ล่าสุดชนะน็อกยก3คิเดโอศิริลักษ์มวยไทย26 มีนาคม 66 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์114 ปอนด์นะครับ คู่นี้ครับเลทเปิดให้อยู่ที่เสมอเหินนะครับก็ยอดแดนไตนะครับได้เปรียบในเรื่องของหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ นะครับแล้วก็ได้เปรียบในเรื่องของกระดูกประสบการณ์นะครับแต่จะเสียเปรียบเวทหน่อยและนะครับก็ส่วนเหินนะครับจะได้เปรียบเรื่องของลูกหนักลูกแรงแล้วก็การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับต่อยมาต่อเนื่องนะครับเลทเสมอเหินผมชอบที่เหินออโต้อาวันจะชนะยอดแดนไตลองออสหนองไม้แดงครับ คู่ที่2ราชมงคล แม่ทองใบรีไซเคิลหรือว่าราชมงคลทีเคยุทธนาเจอกันกับคชสาร BCK ยิมนะครับหรือว่ากล้องชายแดนทอพาน49พิกัด118 ปอนด์ราชมงคลชั่งได้ 117.9 ขาดไป1ขีดนะครับเป็นมวยมาแทนก้องพัทยาจากเป็นมวยจากจังหวัดนครราชสีมาซ้อมที่ค่ายมวยทีเคยุทธนานะครับประเภทมวยเข่าที่มีอาวุธทุกลูกวงนอกได้วงในดีนะครับเตะต่อยรุนแรงแม่นคมวงในนะครับเกาะในล็อกลัดเด้งตีเหนียวแน่นบูสู้ดีปลายแข็งแกร่งฟอร์มหลังนะครับชนะน็อกยก2โซมีอ่องนักมวยเมียนมานะครับ11 ธันวาคม 2565 ที่เดอะบาซ่าเธียเตอร์ แล้วก็แพ้น็อกยก3เพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรี4 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ต่อยไว้115 ปอนด์ล่าสุด พลิกชนะน็อกยก3สิงห์จิตเมืองนนท์ครับ11 มีนาคม 66 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย116 ปอนด์ส่วนโคชสาร BCK ยิมเหยียบตาชั่งได้ 118.4 ลดไป4ขีดมวยตากซ้อมที่ศูนย์กีฬาหัวฝายจังหวัดแพร่นะครับ ก็เป็นนักมวยเชื้อสายเมียนมานะครับ ประเภทมวยถนัดขวานะครับเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดแรงท้าดวลชัวแรกอาวุธหนักแรงบู๊ดุดันเคลื่อนไหวร่างกายตลอดนะครับเคลื่อนไหวร่างกายที่ต่างจังหวัดมาแต่ฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับปลายๆมียุบมีแผ่วเป็นประจำล่าสุดครับแพ้คะแนนปาฏิหาริย์พอหลักบุญ11 มกราคม 2562 ที่ลุมพินี 120 ปอนด์แพ้คะแนนโพสีสิทธิ์แก้วประพล28 ตุลาคม 63 ที่ราชดำเนินครับ 117 ปอนด์แล้วก็มาแพ้คะแนนเพชรดำสิทธิ์ครูไทย 10 เมษายน 64 ที่ลุมพินี 117 ปอนด์นะครับก็หยุดไปนานหายไปนานจากเวทีเมืองกรุงนะครับแต่ว่านะครับเคลื่อนไหวร่างกายที่ภูธรมาแล้ว 3-4 ไฟต์นะครับคู่นี้ราชมงคลได้เปรียบในเรื่องความสดความหนุ่มแล้วก็ เขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับมีรายการต่อเนื่องมามากกว่าส่วนคชสารนะครับได้เปรียบกระดูกประสบการณ์ในเหนียวแน่นนะครับ แต่ว่าหยุดไปนานหายไปนานนะครับก็ไปต่อยตามต่างจังหวัดมาเลทเปิดอยู่ที่เสมอราชมงคลนะครับมุมมองผมชอบไปที่ราชมงคลแม่ทองใบรีไซเคิลนะครับได้เปรียบตรง ได้เคลื่อนไหวร่างกายตลอดนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะคชสาร BCK ยิมไปได้ครับ คู่ที่3เพชรแสงเทียนโกตีสวนสนุกแคตตัสนะครับหรือว่าเพชรแสงเทียนทอแสงเทียนน้อยเจอกันกับซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด99พิกัด136ปอนด์เพชรแสงเทียนขึ้นเหยียบตาชั่งชั่งได้ 135.1 ขาด9ขีดมวยจากบุรีรัมย์ซ้อมค่ายมวยทอแสงเทียนน้อยถนัดขวานะครับประเภทสูงใหญ่ยาวนะครับ อาวุธมีทุกลูกวงนอกเตะต่อยแรงวงในล็อกลัดเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับต่อยหมัดฟันศอกคมประเภทเดินหน้าท้าชนนะครับ ฟอร์มหลังก็ชนะน็อกยก3ชนะศักดิ์พุ่มพันธ์ม่วง14 มกราคม6ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์139 ปอนด์แล้วก็มาชนะคะแนนสุภชัยสิทธิพิทักษ์ชัย11 กุมภาพันธ์66ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์136 ปอนด์ล่าสุดครับแพ้คะแนนเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์18 มีนาคม66ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์138 ปอนด์ ส่วนซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด99หรือว่าซุปเปอร์เจ๋งสิทธิ์ครูเยี่ยมนะครับเมื่อเช้าขึ้นเหยียบตาชั่งชั่งได้ 140.2 ลด 3.2 มวยบุรีรัมย์ซ้อมทีเด็ด99เป็นมวยถนัดขวาประเภทเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวานำนะครับวงในล็อกลัดเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็คีบค้ำดันแทงยัดไส้ดีเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงฟอร์มหลังแพ้คะแนนชาตินรินทร์นายกป๊อตกบินบุรี2 มิถุนายน 66 ที่ราชดำเนิน 133 ปอนด์นะครับ แล้วก็แพ้คะแนนเพชรแท้สวังเสือ 22 พฤศจิกายน 2565 ที่ลุมพินี 150 ปอนด์ล่าสุดครับแจ้งเกิดชนะคะแนนเพชรแท้สวังเสือ 3 มกราคม 66 ที่ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกต่อยไว้ 140 ปอนด์นะครับคู่นี้เลทเปิดอยู่เพชรแสงเทียนนะครับเป็นต่อในราคา 11-8 เพชรแสงเทียนได้สดได้หนุ่มฟอร์มดีนะครับแต่ว่าเสียเปรียบเวทส่วนซุปเปอร์เจ๋งจะได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์แต่ว่าสภาพร่างกายตอนหลังนะครับดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลทเปิดเพชรแสงเทียน 11-8 ผมชอบที่เพชรแสงเทียนโกตีสวนสนุกแคตตัสนะครับจะเป็นฝ่ายชนะซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด 99 ครับคู่เอกครับยอดพยัคฆ์พยับคำพันธ์หรือว่ายอดพนมปอเพชรไข่แก้วเดิมเจอกันกับพลกิจลูกสวนในพิกัด 122 ปอนด์ยอดพยัคฆ์ชั่งได้ 121.6 ขาด 4 ขีดมวยชุมพรซ้อมค่ายมวยสิทธิ์แก้วประพลอายุ 22 ปีสูง 170 เซนติเมตรนะครับ เป็นมวยถนัดซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ สมองมวยดีดักเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแม่นคมหลักเหลี่ยมสายตา IQ สมองมวยดีในมีขวางหน้าดันแทงแทงแล้วพับแทงแล้วคาไว้นะครับต่อยหมัดฟันศอกคม ฟอร์มหลังแพ้น็อกยก3ลาวีลูกสวน7 ตุลาคม 65 ที่ราชดำเนิน 130 ปอนด์ล่าสุดมาชนะน็อกยก4ถั่วเขียวนอนาคสินนะครับ27 มีนาคม 66 ที่รังสิต 125 ปอนด์ส่วนพลกิจกกัมปนาทเดิมหรือว่าพลกิจลูกสวนที่เหยียบตาชั่งได้ 124 ลดไป 2 ปอนด์ มวยฉะเชิงเซาซ้อมที่ค่ายมวยลูกสวนนะครับ35 ปีอดีตแชมป์วันทรงชัยอดีตแชมป์ราชดำเนินอดีตแชมป์ช่อง 7นะครับ เป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งปั้มในตีเข่าคีบคอแทงยัดไส้แรงนะครับหมัดต่อยคมเตะต่อยแรงหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยดีนะครับแล้วก็กระดูกประสบการณ์เหลือเฟือครับฟอร์มหลังชนะคะแนนมานะศักดิ์ปิ่นสินชัย29 ตุลาคม 65 ที่ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบก ชนะคะแนนวุฒิเดชทีเด็ด99 14 มกราคม 66 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ 126 ปอนด์ล่าสุดแพ้คะแนนสนามชัยเลขาก๊อปแปดริ้ว 11 มีนาคม 66 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ 126 ปอนด์คู่นี้เลทเปิดอยู่พลกิจเป็นต่อ 11-8 นะครับประเภทคู่นี้ทั้งคู่เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือ IQ สมองมวยดีทั้งคู่นะครับทางด้านของยอดพยัคฆ์ก็จะได้เปรียบในเรื่องของความสดความหนุ่มสภาพร่างกายนะครับส่วนพลกิจจะได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์ IQ นะครับมีลูกเหลี่ยมหักเททิ้งเก่งเลทอยู่พลกิจต่อ 11-8 ส่วนตัวผมมองว่าน่าต่อนะครับอย่างน้อยก็น่าจะทำให้คนลุ้นคนเชียร์ได้ออกตัวกินสองข้างนะครับหรือเผลอๆอาจจะนะครับลุ้นชนะม้วนเดียวจบนะครับแต่ว่าคนลุ้นคนเชียร์ต้องออกตัวนะครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์วันนี้ขอบคุณนะครับสมาชิกทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องทีเด็ดมวยไทยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ